สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงพามารู้จักเครื่องสำอางแบรนด์ V Cosmetics นะคะ กับตัวนี้เลยนะคะ Ultra Satin Mousse Makeup ค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือนวัตกรรมรองพื้นผิวหน้า ที่ผสานคุณสมบัติของการปกปิดเรียบเนียน แล้วก็ช่วยปรับโทนสีผิว แล้วก็ยังช่วยปกป้องผิวจากรังสี UV ด้วยค่ะ เรียกว่าผสาน 3 อย่างเข้าไว้ครบครันในขวดเดียวเลยค่ะ เนื้อสัมผัสของเขานะคะ เป็นรองพื้นเนื้อมูสโปร่งบางเบา ด้วยคุณสมบัติของเนื้อมูสนะคะ จึงทำให้รองพื้นมีความเนียนละเอียด เกลี่ยง่าย ไม่หนักผิว ช่วยปรับสีผิวให้กลมกลืนสม่ำเสมอ แล้วก็ให้การปกปิดระดับปานกลางนะคะ ช่วยอำพรางรอยหมองคล้ำ รอยแดงรอยดำได้อย่างแนบเนียน รวมทั้งปกป้องริ้วรอย และเพิ่มความเรียบเนียนของผิวหน้าได้อย่างเป็นธรรมชาติ ยังผสานคุณค่าบำรุงผิวนะคะ ด้วย Coenzyme Q10 แล้วก็ Liposome นะคะ ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระให้ผิวกระจ่างใสอ่อนเยาว์ และยังมีส่วนผสมป้องกันแสงแดดด้วยค่า SPF 20 ค่ะ ถือได้ว่าช่วยประหยัดเวลาในการเตรียมผิวก่อนแต่งหน้า ช่วยลดขั้นตอนในการทาครีมกันแดด แล้วก็เมคอัพเบส และรองพื้นไว้ในขั้นตอนเดียวนะคะ วิธีการใช้นะคะอย่างที่เห็นนะคะ หญิงก็เขย่าและก็สเปรย์มูสเล็กน้อยที่หลังมือนะคะ แล้วก็ค่อยๆใช้นิ้ว หรือว่าฟองน้ำแตะๆแล้วก็เกลี่ยลงบนผิวหน้านะคะ เนื้อจะเบาแล้วก็ใช้แต่งหน้าในตอนเช้า แล้วก็เติมระหว่างวันได้โดยไม่เป็นคราบนะคะ อันนี้หญิงลงเจ้าตัวนี้เสร็จแล้วหญิงก็แต่งแต้มสีสันให้กับใบหน้านิดนึงนะคะ ซึ่งเฉดที่หญิงใช้นะคะก็คือ Golden Sand นะคะ จริงๆเขามี Ivory Base อีกสีหนึ่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหญิงจะมาบอกถึงผลลัพธ์หลังจากหญิงใช้แบรนด์นี้นะคะ V Cosmetics ตัวนี้เลย Ultra Satin Mousse Makeup เป็นเมคอัพเนื้อมูสนะคะ เวลาจะใช้หญิงก็ต้องเขย่า สักพักหนึ่งนะคะ ให้เนื้อเข้ากัน แล้วหญิงก็ใช้การฉีดที่หลังมือนะคะ แล้วก็วอร์มเนื้อมูสนะคะ แล้วก็แต้มแต้มแต้มลงบนผิวนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่ามีคุณสมบัติเป็นเหมือนรองพื้นเนื้อบางเบา แล้วก็ช่วยปกปิดนะคะ ด้วยคุณสมบัติของรองพื้น และที่สำคัญนะคะ ช่วยปกป้องแสง UV นะคะ มี SPF 20 ด้วย และตัวนี้นะคะก็ยังเป็นเหมือนแบบ makeup base ปรับผิวของเราให้ขาวขึ้นสว่างขึ้น 1 step ด้วยนะคะ ที่สำคัญตัวนี้ด้วยความที่เขาเนื้อบางเบาอ่ะ เขาเลยจะบอกว่าไอ้พวกร่องต่างๆ บางทีเรารองพื้นใช่ไหม พออยู่ๆไปมันก็ละลายแล้วมันก็ตกร่องใครที่มีริ้วรอย เส้นเล็กๆ ใต้ตาร่องน้ำหมากอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใช้รองพื้นตัวอื่น อาจจะมีแบบตกร่องเป็นคราบบ้างอะไรเงี้ย แต่ตัวนี้เขาบอกว่าไม่มีที่สำคัญระหว่างวันด้วยความที่มันเนื้อบางเบาจะทาทับได้ ซึ่งตอนนี้นี่หญิงใช้มาแล้ว ลงรองพื้นตัวนี้แล้ว แล้วก็ลองแต่งหน้าแล้ว ถ้าจะถามหญิงเรื่องความปกปิด ก็ปกปิดได้ระดับหนึ่ง คือหญิงจะมีแบบพวกรอยสิวอะ รอยสิวอะ มันก็ยังเห็นบ้างเนาะ มันก็ยังเห็นบ้าง แล้วก็ ยังไม่ถึงขั้นแบบเนียนกริบ แต่ถ้าถามหญิงว่าไอ้พวกร่องอะคือหญิงมีริ้วเล็กๆใต้ดวงตา แล้วหญิงก็มีคราบแบบร่องจมูกอะไรแบบพวกเนี้ยร่องน้ำหมากหญิงมีอะ แต่อยากจะบอกว่าใช่จริงๆ ตัวนี้ใช่จริงๆที่แบบว่าใช้แล้วจะไม่มีร่อง ระหว่างวันอยู่ไปนานๆ ออกแดดออกเหงื่อแล้วแบบอีพวกริ้วต่างๆอะไรเงี้ย ถ้าใช้รองพื้นไม่ดีมันจะตกร่อง ตัวนี้ไม่มี ถือว่าอันนี้ผ่านเลยค่ะ แฮปปี้ค่ะ